ไง ฉันโคลอี้ นี่เรื่องราวของฉันว้ายเข้ามาฟังกันและอย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วยนะ ฉันเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยที่สุดในเมือง ไม่ใช่แค่รวยเฉยๆนะ โคตรจะรวยเลยตั้งหาก พ่อฉันเป็นมหาเศรษฐีน้ำมัน แม่เป็นไฮโซ ฉันไม่ค่อยได้เจอพวกเขาหรอก แต่พวกเขาตามใจฉันสุดๆ สำหรับฉันก็สนุกกับชีวิตที่เป็นอยู่ ฉันเป็นคนดังในโรงเรียน ทุกคนเอ็นดูฉัน และผู้คนจะเอ่ยปากชมว่าฉันสวยตอนที่ฉันเดินผ่าน ตอนอายุ 13 พ่อพาฉันไปประกวดมิสแคลิฟอร์เนียตัวน้อย ขณะที่เขาเป็นกรรมการ ผู้คนต่างตกตะลึงเมื่อเห็นฉัน
แบบนี้แหละที่เรามองหา
มงลงไปเลยจ้า
พ่อยืดอกภูมิใจ แต่เมื่อผู้เข้าประกวดคนอื่นได้ยิน พวกเขากลับไม่ค่อยพอใจ โดยเฉพาะเด็กหญิงมอลลี่คนนี้ที่ฉุนเฉียวเป็นพิเศษ
ไม่แฟร์เลย เราซ้อมกันมาตั้งหลายสัปดาห์ พอเธอโผล่เข้ามาก็ชนะเฉย
ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นต่างเห็นด้วย แต่กรรมการกลับไม่สนใจเธอ วันรุ่งขึ้น คลิปที่เธอแสดงอาการฉุนเฉียวว่อนเฟซบุ๊ก มันแย่พออยู่แล้วที่เธอรู้สึกว่าฉันแย่งตำแหน่งของเธอ แต่ตอนนี้เธอกลับต้องมาโดนทัวร์ลงหนักอีก ฉันยิ่งรู้สึกแย่จนอยู่เฉยไม่ได้ ฉันขอร้องพ่อให้จัดการประกวดขึ้นอีกครั้ง และมอบทุนการศึกษาให้3อันดับแรก สาวๆต่าง happy และพ่อก็ชอบใจกับผลตอบรับ มอลลี่ได้มง และฉันก็ไปยินดีกับเธอ เธอมาเยี่ยมฉันพร้อมกับนำดอกไม้ช่อใหญ่มาด้วย
ฉันอยากมาขอบคุณ เข้าใจแล้วทำไมเธอถึงถูกเลือก เธอมันสวยเลิศ แต่ฉันก็ทุ่มเทเต็มที่เพื่อการประกวดนั่นเหมือนกันน่ะ
บางครั้งความรวยมันก็ได้เปรียบแหละนะ แต่อย่าพูดแบบนั้นเลย เธอเองก็สวยไม่เบานะ เชื่อฉันเถอะ
เธอดูติงตอง แต่ฉันก็ชอบนะ
ฉันก็ชอบเธอ มาสนิทกันไว้เถอะ ดีไหม
เอาสิ
จากวันนั้นเราก็แทบจะตัวติดกันตลอดและทำอะไรด้วยกัน แม้ว่าฉันกับมอลลี่จะแตกต่างกันมาก แต่เราก็เข้ากันได้ดี เธอเป็นเด็กเนิร์ด ส่วนฉันไม่ค่อยสนโลก บางคนพูดว่าฉันถูกตามใจจนเคยตัว ซึ่งก็จริง แต่ไม่เป็นปัญหากับมอลลี่เลยสักนิด ฉันหัวไม่ค่อยดีนักหรอก เพราะงั้นเธอก็เลยให้ฉันลอกการบ้านอยู่เสมอ และฉันก็ชอบซื้อเสื้อผ้าหนังสือให้เธอ ตอนม.2 ฉันให้พ่อช่วยสมัครเรียนให้มอลลี่กับฉันในโรงเรียนเอกชน ทีแรกเธอก็ไม่อยากไปหรอก แต่ฉันจะไม่เรียนมัธยมถ้าไม่มีเธอนะสิ ดังนั้นฉันก็เลยไม่ให้ทางเลือกเธอ เช้าวันหนึ่งในโรงอาหาร ฉันยุ่งอยู่กับการลอกการบ้านของมอลลี่เหมือนเคย แล้วจู่ๆเธอก็เริ่มสติแตก
ตายแล้ว คนที่ฉันเล่าให้ฟังไง เจสซี่เขาอยู่นั่น ฉันแอบชอบเขามาสักพักแล้ว
โอเค ว้าว เขาต้องการอะไรนะ เจสซี่เข้ามานั่งลงข้างๆมอลลี่
คือว่าฉันจะชวนเธอไปเดทนะ ศุกร์นี้เป็นไง
โอ้ว้าว เจสซี่ ได้ วันศุกร์โอเคเลย
อ้ายฮอลลี่ ฉันถามโคอี้นะ แล้วตกลงว่าไง
ไอ้หมอนี่ ถ้านายหาดอกไม้ที่ฉันชอบมาได้ก็ค่อยว่ากัน มันคือดอกอะโคไนท์สีม่วง
โคอี้ ดอกไม้นั่นมันขึ้นอยู่ที่
เจสซี่พร้อมรับคำท้าใช่ไหม
ใช่ แน่นอน จะรีบไปหาเดี๋ยวนี้แหละ
เจสซี่ดีใจวิ่งออกไป และฉันก็สะใจที่ได้สั่งสอนเขา การจะได้ดอกไม้นั่นมา คือต้องปีนขึ้นไปบนเทือกเขาหิมาลัย เซอร์เบอร์จริงนะ แต่มอลลี่ เธอดูจะไม่พอใจฉัน
อะไรของเธอ
เขาเรียกเธอฮอลลี่เลยนะ นั่นก็สาสมแล้ว ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมจะดีกว่านะ
เธอไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉันหรอกนะ คืนสมุดฉันมา เธอทำแบบนั้นฉันก็จะไม่ให้เธอลอกการบ้าน
มอลลี่โกรธมาก คว้าสมุดเดินออกไป ปล่อยให้ฉันยืนอึ้ง ฉันแค่พยายามจะช่วยเองนะ ไงก็เถอะ น่าจะขำๆแหละนะ หลังเลิกเรียน ฉันก็เก็บกระเป๋าเพื่อไปค้างคืนครั้งแรกที่บ้านมอลลี่ ฉันไปบ้านเธอบ่อย แต่เธอไม่เคยชวนฉันค้างคืนเลย ด้วยวันเกิดฉันที่ใกล้จะเข้ามา ฉันหวังเพียงอย่างเดียว คือการได้ค้างคืนที่บ้านเธอ และเธอจะต้องตอบตกลงเท่านั้น แม่ของมอลลี่เป็นผู้หญิงที่น่ารักมาก และยังทำอาหารอร่อยสุดๆ ทันทีที่ฉันเปิดประตู เธอก็เข้ามากอดฉันอย่างแนบแน่น
โคโค่เชิญจ้า โอ้ผอมเกินไปแล้ว เดี๋ยวป้าทำอาหารอร่อยๆให้นะ
ลุยเลยค่ะคุณป้า หนูหิวจะแย่แล้ว ขณะที่ฉันรออยู่ที่โต๊ะอาหาร เรื่องดีๆก็เกิดขึ้น ลูคัส พี่ชายของมอลลี่เดินเข้ามา และโอ้พระเจ้า ตอนที่เราสบตากัน ฉันแทบจะเป็นลม
เป็นไงบ้าง ไม่เจอกันต้อง2 ปีเลยสินะ โคโค่
ไปอยู่ไหนมาล่ะสุดหล่อ
โอ้ยโคอี้ ลูคัสไปอยู่โรงเรียนประจำน่ะ วิชาฟิสิกส์ได้ top ห้องด้วยแหละ
นั่น น่าทึ่งนะเนี่ย
แล้วเธอล่ะ ไปทำอะไรมา ดูดีขึ้นนะ
สายตาที่เขามองมาทำเอาฉันหน้าแดง
โอ้แหมโคอี้น่ะเหรอ ก็หักอกผู้ชายช็อปเสื้อผ้าเป็นว่าเล่น แล้วก็รูดบัตรเครดิตจนเต็มวงเงินเลยนะสิ
หยาบคาย ไม่ทำงั้นมาเป็นอาทิตย์แล้วย่ะ
ไม่เป็นไร ฉันรักเธอนะ ถึงจะเป็นเพื่อนสาวที่เอาแต่ใจไปหน่อยก็เถอะ
อืม ก็นั่นล่ะโคลอี้ที่ฉันรู้จัก อย่าได้ทำให้เธอหงุดหงิดเชียวล่ะ
รอยยิ้มของเขาทำให้ฉันยิ่งใจเต้นแรง ตลอดคืนนั้นผ่านไปได้ด้วยดี มอลลี่กับฉันได้หัวเราะ เล่นเกม และทำ quiz ออกเดทออนไลน์ แต่ฉันมองว่ามอลลี่ดูแปลกๆไป เธอดูไม่ค่อยเหมือนเดิม มอลลี่หลับคาถุงขนมมัชเมลโล่ แต่ฉันยังหิวอยู่เลย ฉันตัดสินใจย่องลงไปที่ชั้นล่าง เพื่อหาของอร่อยที่แม่เธอน่าจะเก็บไว้ ขณะที่ฉันกินอย่างอร่อย ก็ได้ยินเสียงหัวเราะอยู่ข้างหลัง นี่ นายทำฉันตกใจนะ
หิวหรือไงอ่ะ
<coughs> ก็รู้นี่ กินเย็นๆมันอร่อยกว่า
ฉันหวังจะได้เจอเธอสุดสัปดาห์นี้นะ
ฮะ
ใช่ เธอสวยขึ้นเยอะเลยรู้ไหม ฉันแอบชอบเธอมานานมากแล้วด้วยล่ะ เธอทั้งตลกทั้งรั่ว ฉันชอบที่เธอเป็นแบบนั้น
ทำไมถึงเพิ่งมาบอกเอาตอนนี้ล่ะ
เพราะมอลลี่บอกว่าเธอมีกำแพงไม่ค่อยเปิดใจ แต่ฉันไม่อยากเก็บมันไว้อีกแล้วล่ะ
นี่เขากำลังจะจูบฉันเหรอ จู่ๆท้องฉันก็ร้อง แล้วดันทำชามตกพื้นอีก จากนั้นไฟก็สว่างขึ้น และมอลลี่ก็จ้องมาด้วยท่าทางฉุนเฉียว
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ฉันกำลังช่วยโคอี้เก็บกวาดนี่นะสิ สบายใจได้
ออกไปซะลูคัส ส่วนเธอขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวนี้
ฉันรีบเก็บกวาดขณะที่มองลูคัสเดินออกไป ก่อนจะลับสายตา เขาหันมาขยิบตาให้ฉัน พอขึ้นไปข้างบน มอลลี่ก็ปิดประตูอย่างแรง
เธอจะเลือกหนุ่มคนไหนก็ได้นะโคอี้ แต่ต้องไม่ใช่พี่ชายฉัน
โอ้ใจเย็น ไม่มีอะไรสักหน่อย
เขาเป็นคนดี อนาคตสดใส ฉันไม่ยอมให้เธอทำกับเขาเหมือนหนุ่มๆที่โรงเรียนแน่
ฉันไม่เคยเห็นเธอโกรธขนาดนี้มาก่อนเลย ขอโทษนะ นี่เธอเป็นอะไรของเธอน่ะ
ตัดไฟแต่ต้นลมอย่างที่เธอบอกไง จริงไหม แล้วเธอรู้ไหมว่าเจสซี่เพิ่งจะลาออกจากโรงเรียนเพื่อไปเอาดอกไม้โง่ๆมาให้เธอน่ะ
โธ่ไม่เอานะ จิมมี่รู้ว่าฉันแค่หยอก
เขาชื่อว่าเจสซี่ และเขาก็ไม่รู้ด้วย เขาไปจริงๆ
ฉันพูดเล่น ไม่นึกว่าเขาจะซื่อบื้อแบบนี้ สีหน้าของมอลลี่บ่งบอกว่าเธอไม่ตลกด้วย
กลับบ้านไปเถอะโคอี้ แล้วอีกอย่างอยู่ห่างๆพี่ชายฉันไว้ ฉันไม่ยอมให้เธอทำร้ายเขาแน่
ไม่เอานะ อย่าทำงี้ มอลลี่หันหลังให้ฉัน ไม่รู้เลยว่าเธอจะเป็นถึงขนาดนี้ บางทีฉันอาจจะทำเกินไปกับเจสซี่ ในคืนนั้น ฉันส่งข้อความขอโทษไปหาเจสซี่ ฉันบอกเขาให้ลืมเรื่องดอกไม้และกลับบ้าน แต่เขาไม่ตอบเลย วันต่อมาที่โรงเรียน มอลลี่ก็ยังโกรธอยู่ แต่ฉันไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ นะ ให้ฉันแก้ตัวเธอ ฉันจะพาเธอไปที่ไหนก็ได้ในโลกนี้เลย
เฮ้ยก็ได้ แต่สัญญากับฉันอย่างหนึ่งโอเค
ได้หมด
สัญญากับฉันมาว่าเธอจะอยู่ห่างจากลูคัส
ก็อยากจะสัญญานะ แต่คิดแป๊บนะ เรื่องของลูคัสยังคงติดอยู่ในหัวฉัน
ว่าไงโคอี้ สัญญาสิ สาบานด้วยมิตรภาพของเรา
โอเค ฉันสัญญา 2-3 วันผ่านไปตั้งแต่เจอลูคัส ฉันหยุดคิดถึงเขาไม่ได้เลย ฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน แต่สัญญาก็คือสัญญา ในคืนต่อมา ฉันได้รับข้อความจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก อยากไปเดินเล่นไหม เจอกันที่ประตู ลูคัส ลูคัสอยู่นี่เหรอ ฉันรีบลุกจากเตียง แต่งตัวและไปที่ประตู พอฉันไปถึง ลูคัสยืนรออยู่หลังพุ่มไม้ เขาดูหล่อมากๆ มาทำอะไรที่นี่นะ
ฉันอยากเจอเธอนะเดินเล่นกับฉันหน่อยได้ไหม
ฉันเปิดประตู เราเดินไปตามทางรอบบ้านและคุยกันหลายชั่วโมง เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นเขาในฐานะลูคัส ไม่ใช่พี่ชายของมอลลี่ ฉันไม่รู้เลยว่าทำไมเขาทั้งฉลาด ใจดี และน่ารัก ยิ่งเราได้คุยกันนาน ฉันก็ยิ่งชอบเขามากขึ้น อีกใจหนึ่งก็รู้สึกผิดที่หักหลังมอลลี่
เป็นอะไรเหรอ
ฉันเป็นเพื่อนที่แย่
เราไม่ได้แหกกฎอะไรกันอยู่ใช่ไหม
ฉันเองแหละมอลลี่กลัวว่าฉันจะหักอกนาย ลูคัสกุมมือฉัน
ฉันโตแล้วนะโคลอีถ้าฉันจะมอบหัวใจให้ใครสักคนนั่นแปลว่าฉันเชื่อใจคนคนนั้นและฉันก็เชื่อใจเธอนะ
ลูคัสก้าวเข้ามาใกล้และจับแก้มฉันไว้แต่ฉันรักมอลลี่และเธอคงไม่ยกโทษให้ฉันแน่
งั้นก็ต้องไม่ให้เธอรู้
ฉันอยากจะปฏิเสธแต่ทันใดนั้นลูคัสก็ดึงฉันเข้าไปมอบจูบสุดวิเศษฉันจูบเข้ากลับมันรู้สึกดีมากในช่วงวินาทีนั้นแต่จู่ๆฉันก็นึกถึงมอลลี่และสัญญาของเราเดี๋ยวนี่มันไม่ถูกต้องลูคัสหยุดเถอะฉันทำไม่ได้ขอโทษนะมอลลี่คือเพื่อนสนิทฉันปล่อยฉันไปเถอะขอร้องฉันหนีกลับบ้านหนีจากความต้องการวันรุ่งขึ้นฉันเหมือนไม่สนใจลูคัสเลยฉันจะอยู่ใกล้เขาไม่ได้อีกทางออกที่ดีที่สุดคือไปหาผู้ชายสักคนเท่าที่หาได้และเมื่อพบเป้าหมายฉันก็เดินตรงไปหาเขาฉันอยากกินซูชิสนใจจะพาฉันไปคืนนี้ไหมมารับฉัน2 ทุ่มนะฉันสะกิดไหล่เขาและเดินจากไปปล่อยให้เขาอึ้งอยู่อย่างนั้นฉันน่าจะถามชื่อเขาสักหน่อยนะในคืนนั้นขณะเตรียมตัวออกเดทก็มีคนมาเคาะหน้าต่างลูคัสมาทำอะไร
ก็เธอไม่ตอบข้อความฉันนี่
นั่นฉันจงใจไปซะฉันมีเดท
เดทเหรอกับใครอ่ะ
เขาชื่อว่าเคนเนตเขามีเสน่ห์และน่ารักเพราะงั้นไปซะก่อนที่เขาจะมา
ฉันรู้ว่าเธอทำอะไรไม่ได้ผลหรอกนะ
เขามั่นหน้าจนฉันอยากจะหยุมหัวพอได้แล้วระหว่างเรามันไม่มีทางเกิดขึ้นยอมรับและ move on ซะ
ได้ฉันจะ move on ถ้าเธอทำอะไรให้ฉันอย่างหนึ่งนะ
อะไรลูคัสโน้มตัวเข้ามาใกล้จนเกือบจะจูบฉัน ฉันรู้สึกเข่าอ่อน
ไปออกเดทโดยไม่คิดถึงฉันเลยสักครั้งเดียวถ้าทำได้ฉันจะ move on
ง่ายมากพอลูคัสไปฉันก็ยกเลิกเดทเขาพูดถูกฉันคงต้องสารภาพฉันส่งข้อความถึงมอลลี่ให้มาหาและเล่าทุกอย่างให้เธอฟังในวันรุ่งขึ้นฉันรู้เธอเกลียดฉันแต่ฉันคงปิดไว้ไม่ได้อีกแล้วฉันขอโทษนะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
แต่ฉันบอกเขาไปแล้วนะ
เธอสัญญาแล้ว
ถึงได้บอกเธอไงฉันรู้สึกผิดทันทีที่เขาจูบฉันฉันก็เลยหยุดเขา
ฉันขอร้องไม่ให้เธอทำแต่เธอก็ยังจะทำ
ฉันรู้ว่ามอลลี่ผิดหวังแต่ตอนนี้เธอใจร้ายมากอย่างกับเธอดีมากนักแหละเธอก็แย่พอกันแค่ฉันไม่ได้แสร้งทำตัวเป็นเหยื่อที่ไร้เดียงสาก็แค่นั้น
ว่าไงนะ
เธอปล่อยให้ฉันไล่เจสซี่เพราะเขาหักหน้าเธอเธอหยุดเขาได้แต่เธอไม่ทำ
เปล่าเลย เธอเป็นคนส่งเขาไปหาดอกไม้จากอีกซีกโลก เป็นคนรวยเอาแต่ใจที่เห็นแก่ตัวมาก
ไม่เคยเป็นปัญหากับเธอนี่ฉันซื้อทุกอย่างให้เธอแต่เธอไม่เคยพูดอะไรเลยจู่ๆเธอก็มีปัญหากับเงินของฉันเพราะว่ามันไม่ได้ดั่งใจเธอนั่นมันไม่เรียกว่าเห็นแก่ตัวเหรอฉันเสียใจกับคำพูดนั้นและมอลลี่ก็เดินร้องไห้ออกไปก่อนที่ฉันจะได้ขอโทษหัวใจของฉันแตกสลายถ้านั่นคือสิ่งที่มอลลี่ทำกับฉันเพราะเธอทำในสิ่งที่ถูกฉันก็จะทำตามหัวใจนั่นคือลูคัส ฉันโทรหาเขาทันที และภายในครึ่งชั่วโมงเขาก็มาหาฉัน มอลลี่เกลียดฉันแล้วลูคัส เราทะเลาะกันแรงมาก
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง ให้เวลาเธอหน่อยนะ
ไม่รู้สิ ครั้งนี้คงไม่ ฉันพูดทำร้ายจิตใจเธอมาก ลูคัสดึงฉันเข้าไปใกล้และจูบเบาๆที่หน้าผาก ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เราตัวติดกันตลอด เราทำทุกอย่างด้วยกัน ไม่มีอะไรจะสุขใจไปมากกว่านี้อีกแล้ว แต่ฉันก็คิดถึงมอลลี่ หลายสัปดาห์หลังจากนั้น มอลลี่เมินฉัน เธอไม่ตอบรับคำเชิญไปงานวันเกิดฉันด้วยซ้ำ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันฉลองวันเกิดโดยไม่มีเธอ มันรู้สึกเคว้งคว้าง แต่แล้วมอลลี่ก็ส่งข้อความมาก่อนงานเริ่ม ฉันตื่นเต้นมาก ฉันทิ้งงานเลี้ยงเพื่อไปพบเธอ แต่ฉันหาเธอไม่เจอ จากนั้นก็มีคนโผล่มาจากความมืด เมื่อเงานั้นเข้ามาใกล้ ปรากฏว่าเป็นเจสซี่ ฉันไม่ทันจะได้หยุดเขา ก็โดนเขาคว้าเอวเข้าไปจูบในขณะที่ลูคัสกับมอลลี่ยืนอยู่ข้างหลัง ฉันผลักเขาออก แต่ก็สายเกินไปแล้ว ลูคัสกำลังเดือด ฉันอธิบายได้ ฉันไม่ได้ เป็นเพราะเจสซี่
พอเถอะจริงอย่างที่มอลลี่พูด
เขาเดินหนีไปและขับรถออกไป มอลลี่หันมาหาฉัน
ในที่สุดลูคัสก็ได้เห็นธาตุแท้
นี่เธอพูดอะไรของเธอ
เธอรู้ไหมว่าลูคัสยอมทิ้งทุนการศึกษาเพื่อจะได้อยู่กับเธอน่ะ คงไม่สินะ เธอสนใจแต่ตัวเองนี่โคอี้
ไม่ใช่นะ ฉันรักลูคัส แต่นั่นมันคงไม่มีความหมายสำหรับเธอ ฉันกลั้นน้ำตา มอลลี่มองฉันด้วยความประหลาดใจ ปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวเถอะ เธอเป็นคนทำทุกอย่างพัง 2-3 สัปดาห์ถัดมา ฉันเมินพวกเขา พอกันทีกับทุกเรื่อง ฉันจะโฟกัสแค่ตัวเอง ทุกอย่างไปได้สวย จนกระทั่งมอลลี่มาหาฉันด้วยอาการตื่นตระหนก
ลูคัส เขาประสบอุบัติเหตุ ต้องรีบไปแล้ว เดี๋ยวนี้
เรารีบไปที่โรงพยาบาล เมื่อมาถึง ฉันมีความสุขมากที่เห็นลูคัสยืนอยู่ตรงโถงทางเดินโดยที่ไม่บาดเจ็บ ฉันดีใจที่นายโอเค
ลูคัส โคอี้ ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้เลยว่าพวกเธอจริงจังน่ะ
มอลลี่สารภาพออกมาทุกอย่าง ลูคัสมองเธอด้วยความตกใจก่อนจะหันมาทางฉัน
ฉันขอโทษที่ไม่เชื่อใจเธอนะ เราลืมเรื่องทั้งหมดนี้ไปได้ไหม ขอร้องละ
ฉันดีใจที่นายโอเค แต่ไม่ละ ฉันพอแล้วที่ต้องพิสูจน์ตัวเองกับพวกเธอ ฉันไม่อยากจะเล่นเกมแบบนี้อีกต่อไปแล้ว
นี่เธอพูดอะไรนะโคอี้
และก่อนลูคัส ฉันรีบจากไปก่อนที่ลูคัสจะทันได้หยุดฉัน ฉันต้องตัดใจจากเขา ถึงแม้ว่าหัวใจของฉันจะแตกสลายก็ตาม ฉันเคว้งคว้างไปหลายวัน พ่อแนะนำให้ฉันไปเรียนแฟชั่นที่ปารีส ฉันเลยลงทะเบียน นี่น่าจะช่วยให้ฉันหนีพ้นจากมอลลี่และลูคัส 1 วันก่อนที่ฉันจะไป มีแขกมาหาฉัน พอฉันเปิดประตู เจสซี่ยืนอยู่หน้าฉัน ถือดอกอะโคไนท์สีม่วงไว้ในมือ
โคอี้สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะ จะให้ฉันไปรับเมื่อไหร่
พระเจ้า เจสซี่ นายทำได้จริง ฉันแค่ล้อเล่นเองนะ
นี่ล้อกันเล่นเหรอ รู้ไหมว่าฉันต้องผ่านอะไรมาบ้างนะ ฉันต้องพลาดการสอบ แถมนี่ยังต้องไปเรียนภาคฤดูร้อนอีก
ฉันขอโทษนะเจสซี่ ฉันจะชดใช้ให้นายในสักวัน หลังจากเจสซี่ไป ฉันถึงได้รู้ว่าตัวเองเป็นคนที่แย่มาก ฉันไม่กล้ามองหน้าตัวเองในกระจกด้วยซ้ำ ฉันว่าฉันคงต้องไปจากที่นี่จริงๆ ในคืนนั้น ฉันแอบส่องความเคลื่อนไหวของลูคัส และพบว่าเขาพลาดโอกาสได้รับทุนการศึกษา ฉันโทรหาที่โรงเรียนทันที บอกว่าฉันจะจ่ายค่าเทอมให้โดยไม่เปิดเผยตัว อย่างน้อยฉันก็ได้ช่วยเขาสักทาง วันต่อมาที่สนามบิน ขณะที่ฉันกำลังจะขึ้นเครื่อง ฉันก็ได้ยินเสียงคนตะโกนเรียกชื่อฉันขณะกำลังจะเดินไปที่เกต ฉันหันกลับไปเห็นลูคัสกำลังวิ่งมาทางฉัน ถ้ามานี่เพื่อหยุดฉัน อย่าเลย
ฉันแค่จะมาบอกว่าฉันรักเธอนะจะเวลาหรือระยะทางก็ไม่อาจเปลี่ยนใจฉันได้
ฉันก็รักนาย แต่ฉันต้องทำแบบนี้ ฉันต้องเปลี่ยนตัวเอง
ฉันเข้าใจฉันจะรอไม่ว่าจะนานแค่ไหน
ฉันคงเหงาเมื่อไม่มีนายลูคัส สัญญากับฉันว่าจะไม่เสียสละอะไรอีก อนาคตนายต้องมาก่อน
นี่แหละแบบนี้แหละที่เป็นเธอมานี่เลย
ลูคัสโอบฉันและจูบอย่างแผ่วเบา หลังจากบอกลากัน ฉันก็ขึ้นเครื่องบินและยิ้มให้กับชีวิตใหม่ที่รออยู่ข้างหน้า